มีคนถามโค้ชชะเอมเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ครูขา ตอนนี้นะคะหนูมีปัญหา หนูรู้ว่าออนไลน์คือทางรอด ดังนั้นน่ะหนูอยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ สร้างผู้ติดตาม สร้างให้ตัวเองมีชื่อเสียง อยากช่วยเหลือคน หนูจะเริ่มต้นอย่างไรที่จะทำให้ออนไลน์ หรือแม้กระทั่งช่อง TikTok ของหนูเนี่ยค่ะ ประสบความสำเร็จ โค้ชจะบอกนะคะ โค้ชก็เป็นหนึ่งคนนั้นค่ะที่ดังและเกิดจากโลกออนไลน์ แล้วก็ทำให้นะคะ ทุกๆวันนี้มีชีวิตที่ดีขึ้น ความลับที่โค้ชจะบอกนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำออนไลน์ช่องทางไหน ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube นะคะ หรือแม้กระทั่งช่องทางอื่นๆ ไอ จี สิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วคนรู้จักคุณมากขึ้นคือคอนเทนต์ค่ะ คอนเทนต์นี้สำคัญมาก แล้วคอนเทนต์ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณนะคะ ให้คุณประสบความสำเร็จดังได้รวยได้คือ การทำคอนเทนต์ที่ให้ความรู้ ความรู้ในที่นี้หมายถึงอะไร ก็หมายถึงว่าคุณเชี่ยวชาญแล้วรู้ในเรื่องไหน อย่างเช่น โค้ชขา มีคนมาปรึกษาหนูนะเก่งด้านทำอาหาร คุณก็สอนเขาทำอาหารสิคะ โค้ชขา หนูเก่งด้านการขายค่ะ แต่หนูประสบความสำเร็จในการขายทางออฟไลน์ แล้วหนูอยากจะมาเปลี่ยนทางออนไลน์ ได้สิคะ มันก็คือหัวใจสำคัญที่คล้ายๆกัน แค่คุณปรับเข้ามาอยู่ทางช่องออนไลน์ แล้วทำคอนเทนต์ให้ความรู้กับคน แค่นั้นเอง แล้วยิ่งคุณทำเนื้องานมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ผู้ติดตามของคุณ คนที่เขาสนใจในสิ่งที่คุณสนใจแล้วคุณกำลังทำอยู่อ่ะ เขาจะมาตามคุณค่ะ ยิ่งคุณทำเยอะๆ คุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเอง โค้ชขอเป็นกำลังใจให้คนที่อยากเปลี่ยนชีวิตแล้วเริ่มมาทำออนไลน์ค่ะ